เดี๋ยวมาดูน้องบีทจกไข่ ไข่ปลู ไข่แมงดา ไข่ปลาลิกิวหรือไข่ปลาลิเซียว
เม็ดใหญ่มาก
เม็ดใหญ่มากเหมือนลูกแก้วเลยนะครับ
เท่าลูกแก้วเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับเมนูนี้
200 บาทค่ะ
200 บาทนะครับ3ไข่
สามพญาไข่ ถ้าสี่ไข่250ไข่ปลาหมึกหมดแล้ว
นี่ครับไข่ปลาหมึก
มันเหลือแต่ไข่
อันนี้เป็นยำ3ไข่
หอยนางรมค่ะ
หอยนางรมนะครับหอยนางรมปลาร้านะครับ
4 โมงแล้ว พี่จอยจะมาอย่างฝากซื้อผงชูรส ไม่มาหรอ มา กำลัง ผงชูรสหมดไม่ใช่หรอ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน ซาเล้งจกกีนะ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆอันนี้เป็นวันที่3นะที่ขายนะ พิกัดร้าน สะพานใหม่ชลบุรีนะวงเวียนสะพานใหม่ ชลบุรีนะครับวงเวียนเรือใบนะเดี๋ยวไปทักทายแม่ค้าดูยำแซ่บๆกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอันนี้ทำอะไรอยู่ครับนี่
ยำหอยนางรมค่ะ
ยำหอยนางรมนะชุดนี้เท่าไหร่ครับ
100 บาทค่ะ
100 บาทนะครับ ให้กันขนาดนี้เลยนะครับ
พี่ผู้ชาย เนี่ยแกอยู่ข้างหลังเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องเอาช้อนไปให้แกเลย
นะมากินยำมาชมวิวสวยๆนะพระอาทิตย์ตกน้ำนะครับ ทางด้านหลังก็จะเป็นวิวพระอาทิตย์ตกน้ำนะเดี๋ยวดูด้านหลัง นะแบบนี้เลยนะครับ
ต่อไป ไม่เผ็ดนะตัวเอง
ต่อด้วยยำเลยครับ
ต่อไปจะเป็น ยำแซลมอนกลับบ้านไม่เผ็ดนะคะไม่ใส่พริกเลยค่ะ
แซลมอนกลับบ้านไม่เผ็ด เดี๋ยวมาดูไม่เผ็ดใส่พริกกี่เม็ดนะครับ
ไฟก็ยังไม่มีเวลาเปิดเลย ชีวิตกระเทย
ชีวิตกระเทยนะ อันนี้มาเปิดร้านแต่กี่โมงครับ
วันนี้มาบ่าย 4แต่ก็ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ
บ่าย 4 โมงจัดร้านไม่ทันเสร็จเลยนะ
ผงนัวหนูก็เริ่มหมดแล้ว พี่ก้อยก็จะมากี่โมงดีผงชูรสหมด
วันนี้ยังตำกันไม่ได้หยุดเลยนะครับยำกันไม่ได้หยุดเลยเนาะ
มันจะเบรกแป๊บหนึ่ง
ฮะ
ว่าจะเบรกเคลียร์ร้านแป๊บหนึ่ง
จัดร้านไม่ทันเสร็จนะครับ นะอันนี้เป็นยำอะไรนะพี่ลืมละ
แซลมอน
แซลมอนไม่เผ็ดนะครับ
ไม่เผ็ด
เน้นย้ำมะนาวสดแท้ 100% นะ ที่นี่นะครับ ตามด้วย น้ำปลาร้าสูตรผีไม่บอก
น้ำปลาร้าสุก แต่กระเทยบอกค่ะ
แต่กระเทยบอกนะครับ
วิวสวยยั่วๆเนาะ
วิวสวยมากครับด้านหลังนะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ แซ่บปะ
ใช้แล้วทิ้งเลย
ขอช้อนชิมใช้แล้วทิ้งนะครับ
ใช่เป็นช้อนใหม่นะคะใช้แล้วทิ้งค่ะ
ใช้แล้วทิ้งนะครับอ๋อช้อนสำหรับชิม
ไม่มาก เป็นช้อนชิม
ช้อน สำหรับชิมเลยนะซื้อมาไว้สำหรับชิมเลยนะครับ อันนี้เป็นแยกน้ำยำนะครับ
ถุงใหญ่ไปหน่อยนะคะลืมซื้อกระปุก ซัดหน่อย น้ำยำสูตรเข้มข้นนะไม่ใช่น้ำยำน้อยนะตัวเอง เข้มข้นมากใส่อะไรก็ไม่จืด
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ที่ร้านนี้ผมกินแล้วนะครับ รสชาติดีนะครับ
5 กะโหลกค่ะ
ฮะ
5 กะโหลก
อะไรคือ5กะโหลกครับ
ความหลอนของรสชาติ
<laughs> ความร้อนของรสชาติผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะนี่นะ
เห็นแต่หมึกซาซิมิอะค่ะ เดินตรงไปแต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้เขามาไหมอะค่ะจะเป็นรถกระบะอะค่ะไม่มีหน้าร้านจะเป็นกล่องโฟมอยู่บนหลังรถกระบะ น่าจะใช่อะค่ะ
แล้วหนูก็เอาน้ำยำไปรวมกันเลย มันต้องเป็น11ชุดนะ
อะไรนะเขาสั่งไว้กี่ชุดนะ
11 ค่ะ
ลูกค้ารับอะไรดีครับ
11ชุดนะเป็นยำอะไรครับ
เป็นเมนูยำสีขาวได้
ก็ไม่เกือบถึงนะคะเลยยำกุ้งเต้นร้านนั้นไปประมาณ 50 เมตร ค่ะ เขาจะมีป้ายอยู่ซาซิมิค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้มาไหมอะค่ะ
ไปด้านข้างกับด้านนี้ไกลนะครับเกะกะลูกค้านะลูกค้าเข้ามานะ
เป็นยำนี่แหละค่ะแต่ปริมาณมันจะเยอะค่ะ ค่ะ แซลมอนหายไปนะ หนูแซลมอนของไหน
หวาไป
มันรวนแล้วลูกค้าเอ้ย ยังไม่ได้พักเลย
ตั้งแต่เปิดร้านจัดร้านไม่ทันเสร็จนะวันนี้
ยังไม่เสร็จเลยวุ่นวายมาก
เหลือน้ำยำถุง
เหลือถุงนึงเหรอ เหลือแบบไหนอะ แบบปกตินะ
ได้
ตอนนี้มันมีกี่ถุง
10
เดี๋ยวทำแบบ เสร็จแล้วค่ะเมนูนี้ ปิดฝาเลยค่ะ
ไปแล้วนะครับยำแซลมอนไม่เผ็ด
ของตัวเองจดยังครับจดให้เขาหน่อยนะเดี๋ยวเขาลืม
เดี๋ยวลูกค้าเขียน
เหลาแซลมอน ยำไข่ปลาเรียวเซียวไข่ปูไข่แมงดา ของตัวเองปลาร้าไหม ไม่ล้าเนาะสองเลย
หอยปลาร้าครับ
หอยนางรมปลาร้าโอเคค่ะ อ่ะ สู้ใหม่ค่ะ
ต่อครับ
หาไม่เจอ
เอาอะไร
ขออนุญาตเทก่อนให้จบ
อันนี้ของใคร
ของพี่ฝน11กล่อง เพลินเลยใส่พริกเยอะเดี๋ยวเขาบูลลี่
อันนี้เป็นยำ3ไข่
หอยนางรมค่ะ
หอยนางรมนะครับหอยนางรมปลาร้านะครับ
4 โมงเนาะ พี่จอยจะมาอย่างฝากซื้อผงชูรส
แกไม่ลงมา
ไม่มาหรอ
มากำลังเริ่ม
ผงชูรสหมดไม่ใช่หรอ
ร้านนี้จะเป็นสูตรน้ำตาลปรี๊บนะครับไม่ใช่น้ำตาลเคี่ยวนะ แต่ก็อร่อย ไม่แพ้น้ำตาลเคี่ยวนะครับ ต้องมาลองต้องมาโดนนะครับ
หนูพี่ฝนโทรมาแล้วรับสายหน่อย หนูขอเบรกแป๊บหนึ่งนะโคกนี้ หมดอันนี้
เบรกได้ไงครับลูกค้ารอหน้าร้านเต็มเลยครับ
หนูต้องไปเซเว่นก่อน
ยังไม่โทรเลย จะโทรเบอร์เหรอ
ของมหัศจรรย์หมดเมื่อกี้มีแจ้งเตือนอยู่นะ
ให้เขามารับได้เลยนะ
เออมารับรถ วงเวียนปาโลโอ้วงเวียนอะไรนี่
เรือใบครับ
เรือใบ หนูพี่จอยแค่มายัง
เมนูด้านนี้ครับ เมนูด้านนี้เลยครับ ลูกค้าหาเมนูไม่เจอนะครับ
เราไวนิวเราทำไวนิวมาขึงไว้แล้ว
ใช่ครับ
ใช้แล้วทิ้งนะคะ
อันนี้หอยนางรมปลาร้า จดได้เลยนะครับ
ถ้าไม่ทันตัวเองต้องออกไปซื้อ ไม่มีมอไซค์ด้วยนะ
ฮัลโหลครับ
แขน
ฮัลโหลค่ะ
รู้ไหนหรอ
เดี๋ยวบ้านร้าน ร้านยำ อยู่สะพานใหม่เลย ตรงก่อนถึงวง
ตรงข้ามกับตลาดมืด
ใช่ตรงข้ามตลาดนัดก่อนถึง วงเวียนเรือใบ
นะที่มาคำว่าจกกีนะ
ไม่เลยจ้า ใช่อยู่ตรงเลย อ๋อร้านที่มันมีรถร้าน ใช่หันหน้า ตรงก็คือนี่เลย วงเวียนเรือใบก็คือตรงรถจอดอยู่ รถมาถึงที่เราใหม่ ใช่
ออกไปได้ไหมโอ๊ต ออกไปซื้อผงชูรสให้ก่อน
ชาร์จแบต ชาร์จแบต
ค่ะ
ต่อด้วยยำ
ไข่ปลาเรียวเซียวไข่ปูไข่แมงดา
3ไข่
สามไข่กัน
ต่อด้วยยำ3ไข่นะครับ
ไม่ปลาร้านะ
ไม่ปลาร้านะครับไม่ปลาร้าก็จะไปตำครกนู้นนะครับ ก็จะมืดๆเลยนะแม่ค้ามีเวลาเปิดไฟเลยนะครับ
แม่ค้าจะลงทะเลแล้ว ลิ้นยังดีอยู่
ก็จะมืดๆนิดนึงนะไม่มีเวลาเปิดไฟนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูน้องบีจกไข่ ไข่ปลู ไข่แมงดา ไข่ปลาลิกิวหรือไข่ปลาลิเซียว
เม็ดใหญ่มาก
เม็ดใหญ่มากเหมือนลูกแก้วเลยนะครับ
เท่าลูกแก้วเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับเมนูนี้
200 บาทค่ะ
200 บาทนะครับ3ไข่
สามพญาไข่ ถ้าสี่ไข่250ไข่ปลาหมึกหมดแล้ว
นี่ครับไข่ปลาหมึก
มันเหลือแต่ไขมัน
ฮะ
มันเหลือแต่มัน
เหรอ
มันไม่เป็นไข่ ไอ้มันตรงที่ติดกับไข่มา
อ๋อไข่ปลาหมึกหมดไปแล้วนะครับ
ได้จ้า ไม่มีคนละครึ่งตัวเองถ้าสแกนจ่าย QR code ตรงนี้นะ ของตัวเอง300 บาทนะ ต่อไปของตัวเองรอแป๊บนะคะ ตัวเองรอแป๊บนะ เดี๋ยวหนูไปซื้อผงชูรสอยู่ผงชูรสหนูหมด
ต่อด้วยยำเลยครับ
อันนี้ทำน้ำยำขาดอีกหนึ่งอัน
น้ำยำไข่หนึ่งชุดนะครับ
ไข่ปูกับไข่ปลา หนูจะลืม หลังจากรอผงชูรสก็จะได้ขยับร้านเปิดไฟ ฮัลโหล มี ไปซื้อผงชูรสอยู่ โอ้ย แซ่บ
แซ่บ
ขอบคุณค่ะ ยำปูม้ากุ้งสด ล้าหวานไม่เผ็ด หวานนำเนาะ อ่ะเดี๋ยวเขาเรียงไว้ ยำปูม้าบวกแซลมอนยำปลาแซลมอนแยกน้ำแล้วตัวเองเขียนให้เขาหน่อยเขาดู แซลมอนจะพอไหม น่าจะได้ อ่ะเบรกก่อนเด้อเราผงชูรสผงชูรสหมดแป๊บนึงนะคะไปซื้อผงชูรส
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับน้องบี้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาขยับรถด้วย ตามตั้งแต่บ่าย
ขอบคุณนะครับ
4 ยังไม่ไปไหนเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>